เริ่มจากชิ้นที่หนึ่งนะครับผมอันนี้ตั้งใจพ่นแบบ ตั้งใจพ่นแบบ มาตรฐานนะครับพยายามจะอัดให้ตึงที่สุดให้อยู่ในขอบเขตของมาตรฐานนะครับก็คือผิวตึงไม่ไหลนะครับผิวตึงไม่ไหล มาดูกันนะครับดูจากตรงนี้แล้วก็ เดี๋ยวผมขยับก็ใกล้ๆให้ดูอีกทีนึง อันนี้ยังไม่ได้ทำอะไรนะครับยังไม่ได้ขัดยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับผม เอ่อเดี๋ยวผมให้ดูเม็ดฝุ่นดีกว่านะเดี๋ยวไม่เชื่อนะครับว่าไปทำการอะไรมาหรือเปล่า นี่ เม็ดฝุ่นเม็ดฝุ่นอยู่ตรงนี้ นี่ครับเม็ดฝุ่น ยังมีเม็ดฝุ่นนะครับยังไม่ได้ผ่านการขัดปรับผิวใดๆทั้งสิ้นนะครับ ผิวที่ได้ตอนนี้อย่างนี้นะครับผม ก็ ยังตึงดี ยังตึงดีไม่ drop นะครับ โอเคภาพจากในกล้องกับที่ผมมองนะครับเหมือนกันนะครับผมเช็คจากหน้ากล้องแล้วก็เช็คจากชิ้นงานนะครับ เหมือนกัน นะครับ ยังตึงดีนะครับดูจากเส้นหลอดไฟ บริเวณนี้ก็ได้นะครับ นี่ หรือจะดูเส้นนี้ก็ได้ นะครับความตึงของเส้นหลอดไฟเนี่ยยังมีอยู่นะครับยังไม่ตึงยังเอ้ยยังไม่ drop นะครับยังไม่ขึ้นเป็นเม็ด นะครับแลกเกอร์ยังใสเหมือนที่พ่นเมื่อวานอยู่นะครับอ่ะเดี๋ยวแพนกล้องช้าๆจะสังเกตว่ายังมีเม็ดฝุ่นลายๆบางๆอยู่นะครับ แลกเกอร์ยังอยู่ดีนะครับถือว่าตึงดีเลย ตึงดีใสดีนะครับ อ่ะอันนี้ถือว่าผ่านนะครับถือว่าผ่านในความใสของแลกเกอร์ที่ผ่านระยะเวลามาจากเที่ยงจนถึงแปดโมงเช้านะครับ นี่นะครับ แล้วก็อ่ะเดี๋ยวไปดูในส่วนที่พ่นไหล เออขออนุญาตปรับกล้อง อ่ะ ในจุดที่มันไหลนะครับ ก็ใสดีนะครับไม่มีฟองอากาศ โอ้อันนี้ก็ถือว่าแข็งพอที่จะขัดกระดาษทรายแล้วได้แล้วนะครับคุณผู้ชม เนี่ย ผมว่าขัดกระดาษทรายได้แล้วนะครับคือ ในบริเวณที่ไหลก็ไม่ ไม่มีฟองอากาศตรงปลาย แล้วตรงติ่งล่ะตรงติ่งเมื่อวานที่ถ่ายไว้นี่ โอ้ยไทเกอร์ทำอะไรอยู่ตรงนั้นอ่ะ เดี๋ยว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 ขอขยับกล้องนิดนึงเดี๋ยวจะให้เห็นตรงนี้ นี่ครับ จุดตรงนี้เห็นไหมครับ ตรงนี้ก็ไม่เป็นฟองนะคุณผู้ชม ตรงนี้ก็ไม่เป็นนะครับ หรือจะตรงนี้อีก มีตรงนี้อีกนะ เห็นไหมเนี่ย เนี่ย เนี่ย ตรงเนี้ย เห็นไหมครับ ตรงนี้ก็ไม่เป็นฟองนะ ไม่เป็นฟอง เอ้ย ก็ถือว่าแบบยังไงอะสบายใจได้นะ มีจุดอื่นอีกไหม มีเยอะเลยนะครับ จุดอื่นอีก นี่ เห็นไหมครับ จุดที่ไหลไม่เป็นฟองตรงปลายนะครับ ผมทำไว้ไหลไว้เยอะเลยอะตรงนี้ ตรงนี้น่าจะสูงที่สุดแล้ว เดี๋ยวขอดูตรงนี้หน่อย ขออภัยนะครับ ผมไม่ได้ตัดต่อนะครับผม นี่ ไหนล่ะ นี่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  เห็นไหมครับ จุดนี้ จุดนี้น่าจะไหลสุด ไหลสูงสุดแล้ว นะครับ จุดเนี้ย ก็ตรงนี้ยังยังรู้สึกว่า ยังมีความนุ่มๆอยู่นะครับ ถ้าถ้าจะขัดถ้าไหลสูงขนาดเนี้ย ต้องทิ้งไว้สองวันสามวันเลยนะครับ เพราะว่า <coughs> บริเวณที่หนาเนี่ยมันจะไม่ยังไม่แข็งนะครับ แต่บริเวณที่มันไหลปกติ อย่างพวกเนี้ย พวกเนี้ยสามารถขัดได้แล้วเนี่ย รอยรอยบางๆเงี้ยสามารถขัดได้แล้วนะครับ ไม่เป็นฟองนะครับ จุดบริเวณไหลก็ไม่เป็นฟองนะครับ